CEMON เกมเมอร์นะครับ วันนี้อยู่กับ CEMON นะครับทักทายหน่อย โอเคครับ CEMON ทักทายแล้ว เรารอห้องคิวสักแป๊บนึงนะครับ ใช่ไหมลูก
ให้
โอเคครับ เย้หนูกดพร้อมตู้ให้หน่อย เก่งมาก <laughs> วันนี้เราจะมารีวิวโกโจซาโตรุครับถ้าเราได้
หู เน่ เย่
เย้ หืม
บน
หืม กลางกลางลูกแมวบนเราไปกลาง โอเค
กัน ไปกน ไป
ไปไป
ไปกัน
เราไปกลาง แบนเลย
กัน
ไปจัดการเร็ว ไปจัดการช่วยน้องเร็ว น้องโดนเขียงหมูกัดแล้ว ไปจัดการ
ไม่ได้
อย่ายุ่ง ทำดีๆขาก็ฉีกไปไปไปจับกลางเขียงหมู อืม ฝั่งนู้นก็แบนตึงนะ ฮายาบุสะ
ทูทู
ชูชู ชูชูครับ
เนน้ำ เนน้ำ
หืม
นี่น้ำ
เป็นน้ำ
กัน
จัดการ พอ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 ปล่อยน้อง
Ten years of imprisonment.
อ่าเราได้โกโจมาแล้วนะครับ
少し乱暴しようか。
ตอนนี้ได้เล่นโกโจแล้ว
นี่ นี่
My new body feels amazing.
แม่ แม่
Destroy and conquer.
ซีมอนเกมนี้ชนะไหม
วิถี
ไม่ใช่ผี <laughs> ไม่ใช่ผีเป็นนักเวท
นี่ เก มาเว
เกมนี้ชนะไหม
นะ
อืม โอเค ลูกชนะนะ
นะ
เท่ไหมเท่ไหม
หี เฮ
Let them play the hero.
อื ม
I will be the truth
เฮ
เท่ มาก
this world desperately needs.
เฮแม่ง อุ้ย ดับอุ้ย
มีเซเบอร์กับไคโด โรเจอร์ มาตรการเชียงหมู
Fancy a game or two?
You've got the looks, I've got the brains.
อื้อหื อ สองตัวนี้แม่งน่ารำคาญมาก อืมโอเครอดไป
Time to take the field.
ไปจัดการเร็ว
บ้า
จัดการ
บ้าบ้าบ้า
I see lots of prey.
เกมนี้ชนะนะลูกนะ
ไม่ผี
ไม่มีผีไม่ใช่ผี
เกม
ชนะ
เกม
สวยไหมสวยไหม
ของ
สวยมากนะ
นี่
โอ้
เดี๋ยวไป
เอาไป เอาไปทุบหัวเลยเอาไปทุบหัว
นี่
เออเก่ง จัดจัดไปจัด อีหมอนด้วยหมอนด้วย อุ้ยไงล่ะ
นี่
มามานั่งพ่อดู มานั่งดูพ่อ ไปจัดการเคียงหมูแล้วมันทำน้องอยู่แล้ว
ผีกัน ไอ้ ผีไอ้ แค่หมูไง ผีเจ้ากัน เกมกัน ไม่กัน
พ่อจะปิดไฟแล้วนะ
Welcome to Mobile Legends!
มาเร็วมาดูเร็ว
กัน
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
โชว์เท่หน่อยโชว์เท่หน่อย
พ่อ
ครับลูก
เกม นี่เกม
楽しくなってきた。
บวกครับ นี่เราไปเปลี่ยนซิมมาใหม่นะรู้สึกว่าเน็ตเร็วมาก
หีนม ไอ้หีนม ไอ้หีนม
ตอนหนึ่งลูกชาย
หีนม ข้าว
กินก่อนลูกยังไม่หมดกินเลยนะกินได้ของใหม่
何が目的か知らないけど。
นี่หีนม
กินดิลูก
กินนี่
อืมมานาหมด ใช้คุ้ม
お土産は期待するな。
ของก็ตามนี้ ผมจะออกแบบนี้ส่วนมาก หนูจะเจาะกินเหรอลูก
ปล่อยกิน
CEMON ตอนนี้กินนมแล้วครับตอนนี้ เจาะนมกล่องกินเองเลยนะ ไม่รอพ่อแล้วนะครับ
牙を
พ่อบวกอยู่ ไม่ไม่ให้ได้พักอะ่ะ นี่เน็ตหมดปะวะ ถวยละ
いっそのこと上の連中全員殺してしまおうか。大丈夫。僕
ไอ ไอ
夢があるんだ。
ขออนุญาตพักก่อนนะ เดี๋ยว เติมเน็ตแป๊บ เติมเน็ต <laughs> ผิดพลาดนะ ลืมคำนวณผิด อืม ต้องบอกว่าผมมือใหม่นะ ยังตัดคลิปตัดอะไรไม่เป็นนะ
何が目的か知らないけど、一人でも死んだら僕らの負けだ。
ลอง เล่นให้มันแบบ ให้ตัวเองแบบดังมาก่อน <laughs> ให้แบบคนพอรู้จักแล้วค่อยว่ากัน
大丈夫。僕最強だから。
อืม ไม่น่ารอด
牙を剥くのが僕だけだと思う。
เราไม่มีเลือดนะ ไม่กล้าเข้า ไม่กล้าเข้าไฟ
大丈夫。僕最強だから。
มีมุกเกนแล้ว มุกเกนได้แล้ว ได้มุกเกนแล้ว มันเหมือนมุกเกนนะ ผมชอบเรียกมุกเกน <laughs> การโจมตีการสกิล
五条悟の大好きなところで山手線ゲーム。
เออ ฉันรู้แล้วต้องทำไง
お土産は期待するな。
ทีมถือว่าเล่นดีด้วยเลยง่ายเกมนี้ มอน อุ้ยหกหมดแล้วลูก เล่นอะไรเนี่ยไปเอาผ้ามาเลย
無限はね、
โอ้ยตายแล้ว
至るところにあるんだよ。
ลูกชาย ทำป่วนอีกแล้วไปเอาเสื้อมา เร็วๆ
ま、好きな地獄を選んでよ。
ซีมอนแก้วไม่ได้ล้างเลย โอ้ตายแล้ว
僕はいつだって生徒思いのナイスガイさ。
อืม อะไรของหนูเนี่ย ปวดหัวเลยไม่มีจิตใจเล่นเลยทีนี้
大丈夫。僕最強だから。大丈夫。僕最強だから。大丈夫。僕最強だから。
อืม ผู้ชายเนี่ยป่วนจริงๆถอดกางเกงทำไมเล่า
本気でやれ。もっと欲張れ。
โอ้ตายตายตาย คลิปนี้ลงนี่ไม่ได้ปวดมากปวดมากๆ <laughs> หัวจะปวดเลย
大丈夫。僕から離れないでね。お、大丈夫。お疲れ様んさ。大丈夫。僕最強だから。
พี่ก็โหดเกินไปยันนู่น โอ้มังกรยังมาไม่ถึงเลยเราจะจบกลางแล้วเนี่ย มานาหมดเกลี้ยงจะหมดเกลี้ยงแล้ว เผื่อแป๊บ
いっそのこと上。何が目的か知らないけど、一人でも死んだら僕らの負けだ。
เบา ยาก
本気でやれ。もっと欲張れ。
ไม่มีเลือดไม่มีมานาไม่มีมานาก็ต่อได้ ไม่ไหว
僕はいつだって生徒思いのナイスガイさ。
ดีตามสุดจริงว่ะ ดีนะไม่วาร์ปตรงนั้น
お土産は期待するな。
จบได้แล้วนะเนี่ย การเขาเกิดด้วย
無限はね。
ทีมเราห้าวจัง อืมเล่นแบบนี้จะแพ้ห้าว ทีมห้าวๆเนี่ยกินข้าวผ่านทูบนะเนี่ย บอกให้มันรวมไปไล่คิว อืมเรียบร้อยเลย ดับอนาถเลยโดนปิดตำนานเลย ยายายารวมรวมอย่าแพ้เองเว้ย อือหือ ใช้ได้วะ ไคโดนี่ใช้ได้วะ อืม
まだまだ。
ตัวช่วย อืม ไม่เป็นไร จะล้าสักหน่อยนะ <laughs>
お目が高い。
ไอ้ดาบนี้ผมจะเล่นเฉพาะตอนที่เกมนำนะ โอเค ชนะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ใช่ไหม CEMON
น้องทีน้อง
พูดปะ พูด ขอบ
ขอบ
คุณ
คุณครับ
ครับ เก่งมาก
ครับ เก่งนะพ่อ
อืม ครับลูก อืม
เก่าอุ้ยพี่ไก่ นอน พ่อ
ครับ
เงิน